สวัสดีครับนักเรียนชั้นม ห้า และเกรดสิบเอ็ดนะครับ จากคลิปแรกเราเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดเปอร์หนึ่งจุด วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดเปอร์สองจุดว่าแตกต่างกันยังไง มาชมกันครับ สวัสดีครับนักเรียน คราวนี้เป็นแบบฝึกหัดที่สองของระดับชั้นม ห้า และเกรดสิบเอ็ดนะครับ จากแบบฝึกหัดที่แล้วเราเขียนเอ่อเปอร์จุดเดียว วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนเปอร์สองจุดนะครับนักเรียน step หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนขีดเส้น horizontal line ตรงกึ่งกลางของกระดาษนะครับ และใส่จุด วี พี หนึ่ง วี พี สอง ตรงหัวท้ายของเส้นนะครับ อย่าลืมใส่ เอช แอล ด้วยนะครับ vertical line ขีดเส้นตรงแนวตั้ง จะยาวหรือสั้นแล้วแต่ความต้องการของนักเรียนนะครับ ลากเส้นจากจุด วี พี หนึ่ง และ วี พี สอง เข้ามาที่หัวมุมของเส้น vertical line ที่นักเรียนได้ขีดไปเมื่อกี้นะครับ นักเรียนสังเกตเส้นข้างล่างของจุด วี พี หนึ่ง นะครับ เขาจะยาวเกินเส้นออกมาประมาณสองเซน มาร์กจุดไว้สามจุดและให้นักเรียนตีเส้นเข้าหากันนะครับ นักเรียนก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ลากเส้นมาจากจุด วี พี สอง เข้ามาที่หัวมุมของสามเหลี่ยม เพิ่มความหนาด้วยการใช้เส้น diagonal line หรือเส้นเฉียงนะครับ นักเรียนก็จะได้สามเหลี่ยมที่มีปริมาตรและมีมิตินะครับ ที่มาจากจุด วี พี สอง จุดนะครับ จุด วี พี ก็คือ vanishing point นะครับนักเรียน ส่วนรูปต่อไปให้นักเรียนใช้วิธีเดียวกันกับวิธีที่หนึ่งนะครับ ส่วนรูปที่สามนี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เอ่อ ก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะว่าง่ายมากเลยรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็ให้นักเรียนทำตามภาพไปเลยนะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมรูปต่อไปก็จะแตกต่างจากรูปแรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะอยู่ด้านบนสุด ความพิเศษของสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ นักเรียนก็คือจะเห็นด้านท้องของเขานะครับ จะโผล่มาเห็นด้านท้อง เขาเรียกเอ่ออีกอย่างหนึ่งว่าภาพมดมอง ก็คือมองมุมเสยขึ้นหรือมดเวลามองนี่ก็คือเงยหน้ามองขึ้นข้างบนก็จะเห็นด้านท้องของสี่เหลี่ยม แต่จะไม่เห็นด้านบนนะครับ สี่เหลี่ยมตัวต่อไปก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คือเอ่อขีดเส้นตรงแนวตั้ง แล้วก็ลาก วี พี หนึ่ง วี พี สอง เข้าไปหาจุดหัวท้ายของเขานะครับ ส่วนด้านหน้ากว้างของสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่นักเรียนนะครับกำหนดความ ยาว ตามความเหมาะสม ตามที่เราชอบว่าเราอยากจะให้มันมีลักษณะอย่างไร พอได้อย่างที่ต้องการแล้วก็ให้นักเรียนใช้ vertical line ก็คือการขีดเส้นตรงแนวตั้งลงมานะครับ มันจะตัดกันกับเส้นที่นักเรียนได้ขีดไว้ จากจุด วี พี หนึ่ง และ วี พี สอง ขั้นตอนสุดท้ายก็ให้นักเรียน ขีดเส้นรอบวัตถุนะครับ ให้ดูเข้มขึ้น เพื่อที่จะแยกกันออกมาอย่างชัดเจน ระหว่างเส้นล่างกับเส้นจริงนะครับ ก็จะทำให้นักเรียน เ, เห็นวัตถุที่เราเขียนขึ้นเนี่ย ภาพมันจะชัดเจนยิ่งขึ้น มีความคมชัดและสมบูรณ์นะครับ Two Point Perspective ก็เสร็จอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ ขอให้นักเรียน สนุกและก็มีความสุขในการเขียนเปอร์สองจุดนะครับ วันนี้ ก็สวัสดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ในการวาดเปอร์สองจุดมาสเตอร์ก็หวังว่านักเรียนจะมีความสุขในการวาดรูปมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ จบคลิปการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ